เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันก็เพียงร่างกายแต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็น
ผู้หญิงมีไข่
เฮ้ย ตายแล้วร้องไปได้ยังไงผู้หญิงมีใครมันต้องบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งอีดอก
อ้าวก็ฉันจะไปรู้เนื้อแล้วฉันไม่เคยร้องหนีจัด
ว้ายพูดจาไม่สุภาพดูที่แต่งตัวเนี่ยยังกับปลาลิ้นหมาเนี่ย
โอ้ แหมว่าจะเขาอีเหนาน่ะรู้หรือเปล่าตัวเองนะยังกับปลาพยูน
ว้ายใส่ส้นตึกใส่สายสิญจน์ด้วย
สายเดียว ยังไม่ตายผีไม่เข้าจะใส่สายสิญจน์ทำไม
โอ้ยโอ้ตะลึงเว้ยตะลึง
ว่าไง โอเค
โอ้โห ว้าว
ฮะ
ว้าว
ทักว่าทำไมว่าว
ว้าวคือสวย
อ๋อ
ตะลึง
นึกว่าเห็นรูปร่างเราจะไปทักว่าวเล่น
แม่เน่า แม่เน่าเอ้ย
แม่นางได้ถีบหงาย
แม่นาง ถามจริงๆเถิด แม่นางมาครั้งเนี้ยใครขุดเอามาจากหลุมไหนแม่นางถึงมายืนตรงนี้ได้
นี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ทำไมอ่ะ
ใครจะมาขุดฉันละจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
รูปร่างอย่างฉันต้องขุดด้วยเหรอ ที่ฉันไม่ต้องขุดเลยจ้า
ทำไม
ได้กลิ่นธูปฉันก็ขึ้นแล้ว
โอ้โหปากสวยจัง ไปกินกล้วยดิบที่ไหนมาเนี่ย
แฟชั่น
อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
เขย่าทำไม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็จะหามึงมาขายไอติมแล้ว โอ้
ตายแล้วเดี๋ยวก็คุณพี่คะ
ทำไม
ขอน้ำแก้วได้ไหมคะ
เอามาทำอะไร
หนูลืมสนิทเลยค่ะ
ลืมอะไร
ลืมกินยาคุมแล้วถึงมาสีน้ำตาลแล้วด้วยค่ะ
โอ้ลิเก
ถ้าไม่กินพรุ่งนี้หนูต้องย้อนต้นใหม่เลยค่ะ
หนุ่มสาวมียาคุมติด โอ้โหเดี๋ยวนี้ยังกินยาคุมอีกเหรอ
ใครวะ ค่ะ
ปะโถอีกะหรี่โง่
ว้าย
เดี๋ยวนี้เขาหมดสมัยใช้ยาคุมแล้วจ้ะ
ตัวเองถ้าไม่กินยาคุมถ้าเกิดพลาดพลั้งก็ว่าไงแล้วเธอ
สมัยนี้เขาใช้ยาเหน็บแล้ว
ว้ายตายแล้ว
มันทันสมัยแล้ว
เธอใช้ยาเหน็บ
อินเทอร์เน็ตมันเยอะใช้ยาเหน็บแล้ว
ตายเธอใช้ยาอะไรเหน็บ
อ้าวเม็ดเดียวเหน็บแล้วไม่มีลูกทั้งชาติ
เหรอ
ตอนนี้ฉันไม่ได้ใช้แล้วฉันจะให้เธอเอาเปล่าเหลือเม็ดนึง
มีกี่เม็ดมันมีเม็ดเดียว
เหลือเม็ดเดียว
แล้วเธอไม่ใช้เหรอ
จะไปใช้อะไรฉันหมดเมนแล้ว
เลือดหมดแล้วรูปร่างไม่น่าจะมีเลือดเลยมึงเนี่ย